วันนี้เรามาพูดถึง 5 นิสัยเล็กๆ ที่จะทำให้คุณเป็นนักกีฬาที่ดูดี ใครอยากที่จะดูดีคุณก็ต้องทำดี ทำดีในเรื่องอะไรบ้าง 1. ทำตัวให้ดี ทำ ร่างกายให้ดี ทำจิตใจให้ดี แล้วคุณจะดูดี แต่วันนี้ 5 เทคนิคมีอะไรบ้าง อันแรกเลยว่า นักกีฬาที่จะดูดี คุณจะต้องสามารถ ควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดี ให้ได้ในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะเจอคู่แข่งที่มายั่วยุยั่วอารมณ์ของคุณ หรือสภาพแวดล้อมที่ เราไม่ได้คาดคิดนะคะ หรือสภาพอากาศที่เราไม่สามารถกำหนดได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณมีจิตใจที่ดี มีในเรื่องของความรู้สึกที่ดี อารมณ์ที่ดี สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้เช่นกัน ดังนั้นวันนี้อยากดูดีต้องฝึกใจฝึกจิตให้แกร่งเพื่อสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ อันที่สองนักกีฬาต้องทำอะไรอีก ก็คือประเด็นคือนักกีฬาก็จะต้อง ดูแลรูปสมบัติ หมายความว่าคุณจะมีในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดีต่อการ แสดงออกในสนามฝึกซ้อมและสนามแข่งขันอย่างไร เพราะว่าภาพลักษณ์ที่ปรากฏต่อสาธารณชนหรือแฟนคลับหรือในเรื่องของผู้ชมหรือต่อหน้าสปอนเซอร์ คุณจะต้อง ทำให้ภาพนั้นออกมาดูดี คุณก็จะได้รับการยอมรับและได้รับการสนับสนุน แต่ไม่ใช่แค่ภาพเท่านั้น สิ่งสำคัญที่จะมาพร้อมกับภาพลักษณ์คือความสามารถและศักยภาพของคุณ คุณก็จะต้องมีดีด้วย อันนี้คือเคล็ดลับที่2เคล็ดลับที่3นิสัยอะไรบ้าง นิสัยที่เปิดใจรับฟัง แน่นอนอันนี้คือรับฟังในที่นี้หมายความว่าเราจะต้องเป็นผู้ ฟังมากกว่าผู้พูด เราจะทำให้เราเป็นนักกีฬาที่เป็นผู้รู้ รับฟังโดยไม่พูดแทรก รับฟังด้วยการเปิดใจนะคะ แล้วก็ มีกาลเทศะในการอยู่ร่วมในสังคม สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเป็นนักกีฬาที่ดีได้ นิสัยที่4นิสัยที่4คือสิ่งที่ มันมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่ละ แต่แค่ว่าเราจะใช้ให้มันบ่อย ถ้าเราติดนิสัยใช้ซ้ำใช้บ่อยในสิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรา เช่นวันนี้คุณชื่นชมผู้อื่น จากใจ ชื่นชมความสำเร็จของเพื่อนนักกีฬาที่อยู่ในทีมเดียวกัน หรือชื่นชมความสำเร็จของคนอื่นที่จะอยู่ต่างทีมก็เป็นได้ เพราะอะไร เพราะความชื่นชม ความสำเร็จของผู้อื่น ให้เปรียบเสมือนกับความสำเร็จของตัวเอง มันเป็นการเติมพลังใจในแง่ของพลังบวกที่ทำให้คุณเป็นนักกีฬาที่ดูดีอ่ะ ดูดีของตัวเองแล้ว ยังดูดีของคนรอบข้าง แล้วก็เป็นการดูดีของสังคม มันจะเป็นประโยชน์ที่คุณจะเป็นต้นแบบแบบอย่างหรือไอดอลให้กับเด็กเยาวชนต่อไป นิสัยที่5ที่จะทำให้คุณเป็นนักกีฬาที่มีคุณสมบัติดูดีอีกอันหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่ามี passion ยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง เพราะอะไรคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่ 1 2 3 4 ที่ได้พูดมาเมื่อกี้ มันจะเกิดความยั่งยืน มันจะเกิดความต่อเนื่อง คุณจะต้องยืนหยัดเชื่อมั่นใน ตัวเองก่อน ถ้าเมื่อไหร่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถ เชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง เชื่อมั่นในคุณค่าที่มีอยู่ในตัวของตัวเอง คุณเชื่อไหมว่า ความเชื่อเหล่านี้จะทำให้คุณเป็นนักกีฬาที่ดูดีจากข้างในตัวของคุณ และสิ่งที่อยู่ข้างในมันจะ พยายามสื่อสารปรากฏออกมาให้เห็นภาพลักษณ์ของคุณ นั่นคือสิ่งที่มันดูดีจากภายในและมันส่งผลต่อภายนอกนั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และสามารถที่จะติดตามคอนเทนต์ดีๆ ใน drvow Sport Expert ในช่องของ YouTube แล้ว ฟังคลิปนี้เสร็จช่วยกันกดแชร์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ